สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piggy Pilot นะครับ ขออนุญาตทดสอบภาพและเสียงก่อนนะครับ โอเคครับผมภาพชัดเสียงชัดนะครับ ก็วันนี้ เราก็มาสุ่มเหรียญกันนะครับ ก็ กิจกรรมครับ Parallel World of Midgard ครับ 2024 ครับ ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันที่ 1 เนาะกิจกรรม ตอนแรกดูใน ROGGT ตอนแรกนึกว่าหมดวันที่ 15 นี้ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะยืดไปถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้เนาะ ก็เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเพื่อนผมเนี่ยก็คือมีตัวละครที่ฟรีอยู่ มีตัวละครว่างอยู่ประมาณ 10 ตัวก็เลยสุ่ม ได้วันละ100 เหรียญก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันวันนี้วัน 1 สัปดาห์นะกิจกรรมผ่านมาแล้ว 1 สัปดาห์ ก็ส่วนรายละเอียดกิจกรรม สามารถดูรายละเอียดทางไกด์ของ GT ได้ครับใต้คอมเมนต์ผมมี เว็บไกด์อยู่ก็สามารถไปทำตามไกด์ได้ครับไม่ยากครับ ก็คือ 1 ตัวละครก็จะได้ 10 เหรียญ 10 เหรียญ Q-Pet ไว้สำหรับสุ่มเนาะ ก็ลองไปสุ่มกันดู ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูประมาณ69ตอนนี้ผมมีอยู่9ผิดจุด6 690 เหรียญเนาะก็ประมาณ 69 สุ่ม เพราะว่าลอง set macro ไปแล้ว 1 อัน ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้อะไรนะว่าจะได้ดีไม่ดีอะไรไง วันนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเท้าความก่อนก็คือผมอะ ไม่ได้มา stream นานมาก <laughs> ที่หายหน้าหายตาไปไม่ใช่ว่าเลิกเล่นนะครับ ก็ไปเล่นกิจกรรมที่ collab กับ Ragnarok Landverse อยู่ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้มา stream อีกอย่างหนึ่ง COP ผมลงไม่ได้นะผมสายฟรี ไม่ไอสามารถก็คือเอื้อมไม่ถึงเลย แล้วก็ Battle Pass ซีซั่น5นี้ก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามัน เนื่องด้วยหลายปัจจัยเนาะอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวด้วยแหละ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับของที่ได้มา ก็เลยไม่ทำดีกว่า สำหรับสายฟรี และอีกอย่างหนึ่งบาง quest ผมไม่สามารถทำได้นะต้องอาศัยเพื่อนๆ บาง quest ก็เลยรู้สึกว่า เอาเวลาไปฟาร์ม ดีกว่า ส่วนใหญ่ที่ผมฟาร์มก็ สามารถไปดู stream ของธนาทอสได้นะธนาทอสชั้น 8 นั่นแหละผมฟาร์มที่นั่นแหละเพราะมันไม่เสียตังค์เลยสักบาทเดียวค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวแล้วก็ได้30 นาทีก็ประมาณ 1M 1M เศษๆก็ถือว่าดีนะครับ เพราะมันไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยใช้แค่ toxin บางครั้ง กรณีที่ SP เราไม่พอเนาะ แล้วก็ยาแอดก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ใช้อะไรเลย <laughs> ตีอย่างเดียว แล้วเอาของอะไรมาขายก็สนุกดีครับ แต่เล่นที่ไม่ได้มา stream เพราะว่าผมเล่นได้แค่ 30 นาทีเนาะมันค่อนข้างจะเจ็บข้อมือเลยอะ เพราะว่ามันต้องใช้เขาเรียกว่า backslide มันไม่สามารถวิ่งได้ในแบบนั้น ประมาณนี้ครับ ถึงก็หาย ถึงก็ไม่ได้เจอเพื่อนมาตั้งนานนะ ก็ทักทายแล้วกัน ก็ใครๆที่เข้ามาใน stream ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็มาสุ่มเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตั้ง macro เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองสุ่มดูทั้งหมด 69 สุ่ม ดูดิว่าจะได้ของดีไหม ถ้าได้ของดีก็ถือว่ากำไรแล้ว เพราะว่าไอ้ที่ผมได้มานี่คือของฟรีนะ ไม่ได้ไปซื้ออะไรในตลาดนะ เพราะว่าแบบ เราก็คือสายฟรีอะ เล่นจากตัวละคร ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ลองดูเลยครับ เดี๋ยวผม จัดการเลยนะ เนี่ยกลุ่มสุ่มจะอยู่บริเวณตรงนี้กล่องสุ่ม กิจกรรมไม่มีอะไรมาก เข้าไปใน เดี๋ยวไหนๆก็นั่นแหละก็คือคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ คุย เขา2ครั้ง แล้วเขาก็จะพาวาร์ปเข้าไปใน มิติของเขาเนาะ พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีหิน ด้วยกันทั้งหมด4ก้อนด้วยกัน ก็จะมี ก็ตามจุดต่างๆนะ เราก็สามารถเอาไป ก็คือเฮลหินนะให้หิวมันเลือดมันเต็มวงแหวนมันก็จะหายไปก็ถือว่าจบ แต่ต้องทำทั้งหมด4หินให้ครบนะ แล้วก็ NPC ก็จะเกิดตรงกลาง ตรงเนี้ย แล้วเราก็สามารถ รับเหรียญ10เหรียญด้วยกัน แค่นั้นเอง กิจกรรมไม่มีอะไรเลย กิจกรรม นิดเดียวจริงๆ แต่กิจกรรมจะอยู่ด้านบนมอลล็อกนะ ลืมบอกไปอีกทีนึง ด้านบนมอลล็อก โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ เริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ สุ่มกันเลย ทั้งหมดกี่เหรียญเนี่ย 69 เหรียญก็ 69 ครั้งนะ ลองดูที่มาโคจะกากไหม รอบนี้ ลองดู เอาเริ่ม มาโคใช้ได้ครับ โอ้โห ของแต่ละอย่าง ได้แต่อาหารสัตว์ <laughs> เฮ้ย ได้ไข่อันแรกมาแล้ว เบบี้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองดู สุ่มไปเรื่อยๆเนาะ 56 ครั้งแล้ว โอ้โห <laughs> จะเจ๊งหรือจะกากเนี่ย แต่ถ้าได้หินม่วงสักก้อนหนึ่งก็ถือว่ากำไรละ <laughs> ไอ้นี่ลองสุ่มให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ได้เหรียญเพิ่มมาอีก 20 15 ถือว่าดี ซีคิวบัต โลเนติก เฮ้ย ได้ไข่มาหลายฟองเหมือนกันนะเนี่ย ดบเอก เฮ้ย เหลืออีก27สุ่มแล้ว จะเจ๊งหรือจะกากนะเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ยมันก็ได้ก็ดีนะได้เรื่อยๆได้เหรียญมาด้วยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ก็น่าสนอยู่ครับนี่ ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวนะกิจกรรมหมดวันที่29สิงหาคมนี้ครับเพื่อนๆลองไปทำดู ได้อะไรบ้างเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ้ไม่จบเหลืออีก9สุ่มสุดท้ายครับลองดู เฮ้ยไม่ได้หินม่วงเว้ย อีก6 5 3 3สุ่มสุดท้าย เฮ้ยไม่จบ5สุ่มสุดท้าย เฮ้ยมันไม่ยอมให้ผมจบเว้ย โอเคจบครับ ปิดมาโคก่อนเดี๋ยวเจ๊งนะ ไม่ได้หินม่วงนะตามคาดนะไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมประมาณ2สัปดาห์เดี๋ยวผมค่อยมานั่นอีกรอบนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมจะมาสุ่มมาทำ ไอ้สุ่มไอ้ออกเนาะออฟรองเท้าที่ผมไป Exotic Temporal Boot อะที่ผมไปเล่นกิจกรรม Ragnarok Land World เลเวล 80 มาเนาะเดี๋ยวผมกะว่าจะลอง ไปทำดู ไปออฟดูว่าจะเจ๊งหรือจะกากเนาะโอ้ต้องใช้ตังค์ไหล คือมีแต่ค่าใช้จ่ายอะ เกม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้อะไรบ้างเนาะ ส่วนใหญ่ได้ไอเทมจับสัตว์เนาะไอ้นี่จับอะไรเนี่ย Desert Wolf มีราคาบ้างไหมอ่ะรู้ไหม เพื่อนๆท่านใดรู้ช่วยบอกผมทีนะ Wanderer Golem ไอ้นี่อะไรเนี่ยกับดัก ไม่รู้คืออะไรเนาะ <laughs> มันเป็นอะไรที่จับสัตว์แหละส่วนใหญ่อะมูนเน็ก ลูเนติก วิปเปอร์ เนี่ยตามนี่เลย อะไรมั้งเนี่ย ไรเวิร์ด ไม่ค่อยมีอะไรเนาะแต่ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าผมสายฟรีเนาะ Baby Desert Wolf <laughs> Baby Desert Wolf สมนะ Lunatic เฮ้ย Lunatic Egg เนี่ยที่เขา ไอกระต่ายหูเขียวอะ่ะ ก็คิติคอนเสน่ห์สมคิติคอนบวก3แอทแทก3นะ ก็ถือว่าได้ง่ายอยู่นะ อันนี้อะไรเนี่ย Dark Illusion เฮ้ย ได้ Dark Illusion ด้วยเหรอ ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวลองไป search ดู Moonek <laughs> Dark Peach รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิด Dark Peach บอลกัน Holy เนาะ Dark Illusion ไอตัวใหญ่นี่ปะ Shadow Dark Illusion ก็ถือว่าได้ง่ายนะ Dark Illusion ตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ Dark Illusion ใช่เนี่ยผมได้ตัวนี้ตัวหนึ่ง ดีไหมอ่ะ <laughs> ลดดีเลยผันแปร2 3 4น่าจะขายได้นะ น่าจะมีราคาอยู่แล้ว Dark Illusion เนี่ย กับ Lunatic Egg เนี่ย น่าจะขายได้ ส่วนอันอื่นก็คือกาก <laughs> กาก แต่ต้องลองขายดูว่ามีคนซื้อไหม Dark Illusion เนี่ย Moon Neck Dark Peach แล้วก็อาหารนี่น่าจะเป็นอาหาร บอส ใช่ Evil โอเค ประมาณนี้ครับวันนี้มา stream สั้นๆเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไรเพราะหาคอนเทนต์ตัวเองไม่ได้สักอย่างเลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็ไปฟาร์มหาตังค์เพื่อจะทำรองเท้าเทมเมอรัลนี่แหละ ก็สำหรับ เพื่อนๆท่านใดก็ถ้าชอบเขาก็อย่าลืมกดไลค์นะก็ยังคิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกครับก็ถ้า มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้ คลิปได้นะครับ ติชมได้หมด ก็สำหรับวันนี้Piggy Pilot ครับมาคลิปแบบสั้นๆนะ แป๊บเดียวพอ5 นาที50 นาที ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาออฟช่อง4รองเท้า Exegete Temporal นะว่า จะหมดไปกี่บาท ตอนนี้คือหมดแน่ๆเลยก็คือไอหินม่วงกับหินแดงอะหมดอย่างต่ำก็ประมาณ 10M ละสองหินนะเพราะผมกะว่าจะใช้หินม่วงประมาณ200กว่าก้อนแล้วก็หินแดงประมาณ70กว่าก้อนซึ่ง2อย่างนี้ก็น่าจะประมาณ 10M แล้วก็บวกกับค่าออฟช่อง3อีก100มะละกอ100มะละกอเสร็จปุ๊บก็จะมี อะไรอีกอะ100มะละกอ แล้วก็ต้องตีบวกอีกใช่ตีบวก10ด้วย ซึ่งแล้วก็ต้องเอาการ์ดมาใส่อีก หลายขั้นตอนเหลือเกินก็คือค่าใช้จ่ายเยอะเยอะมากแล้วก็ของที่ได้ก็ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้Piggy Pilot ก็ขออนุญาต ลาเพื่อนๆไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวดูราคาของสักนิดหนึ่งแล้วกัน เขาก็มีขายกันอยู่เนาะ Dark Illusion เฮ้ย700,000เหรอ เอ้ย7 ล้านเหรอ ก็ได้อยู่นะ <laughs> เฮ้ยก็ถือว่ากำไรนะถ้าเสริมได้7 ล้านเนี่ยก็ ถือว่าได้กำไรแล้วถ้า7 ล้านจริงนะ7 ล้านขายไม่ออกผมขาย5 ล้าน ก็ถือว่าขายกำไรแล้ว มีดอกไม้อะไรขายได้เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ที่จริงผมก็ search ได้เนี่ยเดี๋ยวลอง search ให้เพื่อนๆดูแล้วกันจะได้นั่นใจนะจะได้วางใจ Dark Illusion D A R K โอ้โหราคาเปล่า อ๋อการ์ด เราก็นึกว่าอะไรเฮ้ย CM ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ CM อ่ะ ก็ถือว่ากำไรนะถ้า CM เนี่ย สนิทสนมไหมก็ CM โอ้ CM Dark Illusion โอเคต่อไปก็ลอง การ์ด Lunatic ดู Lunatic การ์ดใหม่นะที่เพิ่งเข้าไอ สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย Lunatic ต้องพิมพ์ไม่ครบด้วย Lunatic โอ้โหแสดงว่าออกง่ายอ๋อไอ้นี่มันไม่ใช่สิต้องตัวนี่ตัว Lunatic ธรรมดาโอ้โหเปล่าเลย เรา Lunatic ธรรมดาเนาะ ต้องตัวนี้เนาะถึง critical 3เนี่ยโอเค ถ้าได้ตัวนี้ได้ล้านหนึ่ง ที่เหลือก็น่าจะไม่มีราคาแล้วดูท่าแล้ว Dark Peach อะ Dark Peach นี่ ก็น่าสุ่มอยู่นะลองเพื่อนๆลองสุ่มดู โอ้ Dark Peach <laughs> ขายทิ้งเลย Dark Peach ส่วน item เหรอ item อะไรที่มีพอมีราคาบ้างเนี่ย มูเน็ก Lunatic อะไรเนี่ย มูเน็ก ฮันเตอร์ไฟเหรอ มาดูนะ Monster จุย มอน ไม่มีขาย <laughs> โอเค ก็ กำไรสุดก็น่าจะเป็นนี่แหละ Dark Illusion นี่แหละ CM ก็ถือว่าน่าสมอยู่นะครับ ลองดูเพื่อนๆลองดูเนาะ ผมก็ใช้ไม่เยอะมาก อาหารบอส โอเค ประมาณนี้ ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ Piggy Pilot ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน stream ใหม่อีกอันหนึ่ง